ไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แขกรับเชิญประจำสำหรับวันนี้ค่ะท่านอดีตสววรินทร์เทียมจรัสและอาจารย์หมอค่ะท่านเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสความสนใจของคนทั้งชาตินะคะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวค่ะแต่ว่าขณะนี้สิ่งที่หลายๆท่านนะคะผู้ชมหลายๆหลายๆท่านอาจจะรู้สึกสับสนแล้วก็รู้สึกงงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้ววิธีทางหรือว่าหนทางที่จะแก้ไขทำได้หรือเปล่าแล้วทำได้อย่างไรนะคะรวมไปถึงองค์กรอิสระต่างๆที่เกี่ยวข้องตอนนี้ทำไมไม่มีการดำเนินการใดๆอะไรเกิดขึ้นเลยทั้งๆที่จริงๆแล้วก็มีกลุ่มนักวิชาการนะคะที่ไปฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่ว่าการดำเนินการต่างๆก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นค่ะวันนี้เราจะมาฟังท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านวิเคราะห์กันนะคะในประเด็นนี้ค่ะค่ะท่านขาอาจารย์หมอก่อนละกันค่ะอาจารย์หมอค่ะอาจารย์หมอมองว่าตอนนี้เกิดอะไรยังไงขึ้นคะกับโครงการรับจำนำข้าวที่ก็เห็นชัดๆแล้วว่ามันมีปัญหาแต่ก็ยังมีการดำเนินการต่อไป
ไม่ไม่รัฐบาลเห็นไม่ชัด <laughs> ไม่เราเห็นชัดๆแต่รัฐบาลเห็นไม่ชัด
ค่ะ
ทีนี้ก็เกิดเกิดเรื่องนี้ครับ ที ดี อาร์ ไอ เขาก็ไปฟ้องศาลใช่ไหม
ค่ะ
แล้วศาลบอกว่าศาลไม่มีอำนาจ
อืม
อันนี้ครับที่ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรแต่ผมได้แต่ว้าเหวครับ
ว้าเว่
ก็ ที ดี อาร์ ไอ นี่เขาเป็นอะไรล่ะ สถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทย
ค่ะ
ขนาดไปฟ้องศาลนะ แล้วศาลบอกไม่มีอำนาจแปลว่า ที ดี อาร์ ไอ ไม่รู้
อืมโอ้นั่นน่ะสิ
ว่าศาลไม่มีอำนาจไปฟ้องทำไมว่าเสียเวลา
ค่ะ
เออให้ศาลก็ตอบมาอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วทำให้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยว้าเหวเลย แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยประเทศเราจะ พบความวิบัติฉิบหายขอประทานภัยนะ
ค่ะ
แล้วจะไปฟ้องใครครับ จะไปหาความช่วยเหลือที่ไหนครับ
นั่นน่ะสิคะ
โอ้
ขนาดองค์กรใหญ่ระดับประเทศ
เขาบอกเขาไม่มีอำนาจไง
อืม
แล้วรัฐธรรมนูญผมเป็นอะไรครับเนี่ย ต้องแก้รัฐธรรมนูญไหม
ค่ะ
เพื่อให้เวลาเกิดเรื่องอย่างเงี้ยประชาชนมีสิทธิ์ฟ้องได้หรือใครๆก็ฟ้องได้ ไม่ไปฟ้องแล้วศาลบอกว่าไม่มีอำนาจ แล้วศาลเนี่ยนะในฐานะที่เคยอยู่เป็น
ค่ะ
อยู่ในองค์คณะผู้พิพากษาศาลสมทบอ่ะ ผมก็รู้จริงๆอ่ะ ถ้ากฎหมายไม่มีเขียนไว้นะศาลไม่มีอำนาจจริงๆอืม
อืม แล้วกฎหมายไม่ได้เขียน
อาจจะไม่รู้แหละแต่ว่า ที ดี อาร์ ไอ ตอนไปฟ้องน่าจะรู้เนาะว่าเขามีอำนาจไม่มีอำนาจเนาะ
ก็น่าจะศึกษา ค่ะ
เออเนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอตอนนี้ครับศาลที่เคารพครับ พอท่านบอกท่านไม่มีอำนาจนะ ที ดี อาร์ ไอ เขาทำอย่างนี้เลยครับ เขาทำจดหมายฟ้องประชาชนเลยอ่ะ แล้วมันน่าคิดว่าประชาชนมีอำนาจไหม
อืม
เออประชาชนมีอำนาจไหม
ใช่ ค่ะ
บางทีอาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้นะ
ก็ยังต้องดู
เพราะว่าถ้าเกิดประชาชนคิดว่าตัวเองมีอำนาจนะ
ค่ะ
ประชาชนก็เดินมาเต็มถนนเลย
อืมแล้วศาลล่ะ
รัฐบาลก็คิดว่ารัฐบาลมีอำนาจไอ้ใครเดินเดินบนถนนนะก่อการจลาจลเป็นกบฏ
ค่ะ อ้าวนั่นน่ะสิ
อ่า อ่าทีนี้มันก็ทีนี้ก็ยุ่งสิ
นั่นน่ะสิคะ
นะ แล้วท่านรัฐบาลครับท่านเฉลิมครับ ท่านอย่าคิดนะครับ ไอ้เก้าสิบเอ็ดศพอะไรต่ออะไรนั่นมันมันคนละเรื่องนะ
ค่ะ อืม
คราวนี้สักหนึ่งศพ ท่านต้องจำพฤษภาธมิฬเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนพฤษภาธมิฬน่ะ ประชาชนเขามาน่ะไม่มีใครเขาเกณฑ์มา
อืม
แล้ว วันนั้นพอดีผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนแรกทหารก็ใจดีนะ ยิงปืนขึ้นฟ้า
อืม
โอ้โหยิงโอ้ขนลุกขนพองเลยประชาชนตกใจ หมอบลงไปหมดเลย
ค่ะ อืม
อีกห้านาทีต่อมาเฮ้ย ประชาชนไม่หมอบเฮ้ย
ค่ะ
ประชาชนลุก ผู้นำม็อบต้องบอก
ลุกฮือเลย
ผู้นำม็อบบอกบอกนั่งลงนั่งลง
ค่ะ
แล้วก็ใคร ท่านจำลองนั่นแหละ
ค่ะ
คนก็กลัวท่านจำลองตายเขาก็เอาตัวเขาเป็นโล่กระสุนนะเขาไปทับท่านจำลอง
อืม เป็นกรอบมนุษย์ให้ค่ะ
เพื่อจะไม่ให้โดนกระสุนท่านจำลองต้องแหวกคนที่ทับขึ้นมาแล้วยกมือผมอยู่นี่อย่ายิงประชาชน นะ
อืม
แล้วก็จับท่านจำลองไป
ค่ะ
ทีเนี้ยท่านเชลิมท่านจำได้ไหม พอจับหัวหน้าผู้ ควบคุมม็อบไป
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ก็ไม่มีคนควบคุมม็อบ พอไม่มีคนควบคุมม็อบพี่น้องครับเกิดอะไรขึ้นท่านรู้ไหม เขา โมโหตำรวจ
ค่ะ
แต่ความจริงเหตุการณ์วันนั้นทหารนะยิงปืนขึ้นฟ้านะ
แต่กลับโมโหตำรวจ
โมโหตำรวจ
ค่ะ
ตำรวจ กำลังอยู่ที่สี่แยกนะ กำลังจัดจราจรอ่ะ
ค่ะ
อุ้ยไปลากตำรวจมาชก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  เหมือนกับเมื่อ เมษาที่มีชุดดำไปชกทหารนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ปรากฏว่าพฤษภาธมิฬไม่อย่างนั้น
อืม
เนื่องจากประชาชนกำลังใช้อำนาจของประชาชนละ
ค่ะ
เจอป้อมตำรวจที่ไหนก็จุดไฟเผา
อืม
อุ้ยตำรวจที่น่ารักของผมนะใส่กางเกงขาสั้นเดินออกมาไม่แต่งเครื่องแบบ
ทำยังไงอะคะ อืม
นี่ก็คุณตำรวจครับ ตอนหลังจากนั้นน่ะ กว่าที่ท่านมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีกล้าแต่งชุดตำรวจน่ะ ใช้เวลาอย่างน้อยหกเดือน
ค่ะ
นะตอนนี้ ท่านกำลังเป็นรัฐตำรวจท่านกำลังทำอย่างนี้อีกละ ผมกลัวกลัว ว่าพอวันเวลานอมาถึงนะ ท่านก็เหมือนเดิมอีกแหละ ท่านแต่งชุดตำรวจไม่ได้อะประชาชนเขาไม่ยอม
อืม ค่ะ
พอเขาเห็นท่านเป็นตำรวจท่านเขาไม่ดูท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะนะอาจารย์นะเขาดูเป็นศัตรูประชาชนเขาตีเอาอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ดีนะเขาไม่เอาปืนยิงหรอกเขาตีเอา
อืมยังแค่ทำร้ายร่างกาย
ครับแล้วพอหลังจากนั้นนะ โอ้โหวันวันยิงกระต่ายอ่ะ ท่านเอาปืนมาส่องยิง พวกที่ไม่รู้เรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ตายบนถนนเยอะแยะ
ค่ะ
ถ้าใครจำได้นะครับ มีวอที่ชื่อ ท่านแหลมผมเรียกท่านแหลม
อืม
โอ้โหแทรกแซงเข้าไปในวิทยุของตำรวจ ด่าตำรวจหยาบหยาบคายคายเลย
ค่ะ
นะ แล้วผลสุดท้าย ตำรวจก็ถามแน่จริงมึงบอกกูว่ามึงคือใคร
อืม ค่ะ
นะท่านแหลมตอบถ้ากูบอกมึงได้แต่กราบกูโอ้
โอ้
โอ้
โห
เงียบกันหมดเลยทั้งกรมตำรวจ
ค่ะอืม
นั่นน่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็เราก็ แล้วก็จบด้วยดีไหมด้วยพระบารมีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เรียกท่าน ผู้บัญชาการนายกอะ
ค่ะ
นะ กับ ท่านจำลองมาบอกเฮ้ยตีกันมีประเทศไปไม่ได้
อืม
ต่างคนต่างเลิกจบ นะไม่เหมือนสมัยนี้ครับ ไม่ยอมจบติดคุกไม่ยอมติด ออกหมายศาลจับน้องสาวบอกเป็นเรื่องของศาลเออเรื่องของศาลแล้วจะไปพบพี่ไหมล่ะพี่อยู่เดี๋ยวแถวปักกิ่งอ่ะไปวะ
ค่ะ อืม
เออ ไปได้ตำรวจก็ไม่จับด้วยเพราะว่าตำรวจมีหน้าที่จับผู้ร้ายเฉพาะในประเทศไทยแต่ถ้าผู้ร้ายไปที่อื่นนะเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ จำไม่ได้
เป็นเพื่อนกัน
เป็นพี่ที่เคารพรัก
โอ้ได้ที่อยู่วันนี้เพราะพี่
ใช่
โอ้ เฮ้ย
มีวันนี้เพราะพี่ให้
แล้ว แล้วถ้าพี่มาอยู่เมืองไทยจะจับพี่ไหมล่ะเนี่ย อ๋อ
จะปูนบำเหน็จให้เป็นพลนายพล
นายพล
นี่วันนี้วันวันนี้วันตำรวจแห่งชาติวันนี้
ค่ะ สิบสิบสามตุลา
ผมจะบอกให้ มันมันอุบาทจริงๆเสรีมท่านเสรีม มหามิตร ตอนที่ท่านบอกจะตั้งยศอ่ะ โอ้โหถ้ารู้ไหมในเว็บไซต์เขาเขียนบอกเฮ้ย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  ไหนว่าเป็นด็อกเตอร์ไง
อืม
ท่านด็อกเตอร์ นาย พลตำรวจนะครับนายพลน่ะ ต้องได้รับ พระราชทาน
ค่ะ
ยศ
เออ พระราชทานยศแต่งตั้งยศถ้าสมัยก่อนนะต้องกระบี่วางบ่านะ เสรีม อย่าพูดพูดอะไรให้มันมีเบรกอย่าวายพูดนะยุ่งนะประชาชนเขาเขาเรียกท่านเดี๋ยวนี้นะเขาขึ้นไอ้ทุกคำเลยครับ
รู้หรือเปล่า
มึง เนาะ
<laughs> ค่ะอาจารย์หมอ
ผมนำเสนอแค่นี้ท่านสว
ค่ะท่านสว
ครับ ครับผมผมก็คิดว่า มันเหตุการณ์ตอนนี้ชักวุ่นๆนะครับพอดี
ค่ะ
เมื่อสองวันนี้เจอแฟนรายการหลายคน
ครับ
เขาบอกว่าอาจารย์อย่าลืมดูดวงเมืองด้วยนะฮะ
อืม
โอ้โอ้
เออนะเดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องเอาอย่างนี้
เออเออ
ค่ะ
ว่าทำไมตอนนี้ กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
อืม
นะฮะแล้วก็ตำรวจเนี่ย ถึงถึงได้มีบทบาทขึ้นมา
ค่ะบทบาทแปลก
แล้ว กระบวนการยุติธรรมทำไมมีคำวินิจฉัยออกมา
ๆอืม
ที่เราเราคุยกันมานานแล้วว่าดาวศุกร์เนี่ย คือกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
นะครับแล้วเสาร์เนี่ยคือโจร
อืม
นะคือตำรวจคือคนที่ ที่ใช้อำนาจเถื่อนเนี่ยนะฮะทั้งหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยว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 ท่านสวมีคนเขาบอกว่าท่านมามักจะโจรคือตำรวจเขาไม่ค่อยพอใจบอกว่า
คนไม่ดี ครับ
ดาวเสาร์เป็นโจรก็ได้เป็น
หมายถึง
เป็นตำรวจก็ได้
ตำรวจก็ได้เออ
คนผิดคนที่ทำงานนอกกฎหมายก็ได้
อื
เออทั้งสอง
อ่า
ม
อัน
ถ้าสองตรงนี้นะครับ
เป็นสามกลุ่ม
ครับ
ครับครับ
ก็ก็ตอนนี้เสาเนี่ยไปอยู่ในเป็นเป็นพินทุบาทของดวงเมือง
ค่ะ
ไปอยู่ในเรือนสุขเรือนสุขก็เรือนกระบวนการยุติธรรมและตอนนี้ศุกร์เองเนี่ยไปอยู่ในเรือนกำลังกำลังจะยกเข้าเรือนอริ ของดวงเมือง
อืม มีความหมายว่ายังไงคะท่าน
ฉะนั้น อันระลึกออกมาคือเหมือนว่า คำวินิจฉัยของของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไขว้ไขว้เขวเขวเงี้ย
อืมจะดูสับสนสับสน
มันไม่ได้มันไม่ได้อาศัยอิงหลักกฎหมายเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่า เอ๊ะมันมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ทีนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเราก็ต้องกลับไปดูนะครับกลับไปดูว่าตอนนี้เรารู้ว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ดาวศุกร์กระบวนการยุติธรรม
อืม
อยู่ในกำลังยกเข้าสู่เรือนอริวันที่ยี่สิบแปดได้เข้าละนะฮะแต่บังเอิญเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเข้าอยู่ในเรือนดาวศุกร์ก่อน
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยทำให้ดาวศุกร์เนี่ยส่งผลออกมาก่อน
ค่ะ
อืม
ส่งแสดงอาการออกมาก่อน
ทำให้กระบวนการยุติธรรมดูแปลกๆไป
นะครับครับผมแล้วก็ดาว ดาวอาทิตย์เองเนี่ยครับตอนนี้อาทิตย์ก็ยกละ
ค่ะ
ยกเข้ามาอยู่ในอยู่ในราศีตุล
มีผลยังไงคะท่าน
ซึ่งเป็นเป็นปะ
หมายความว่ามีผล
นะครับ ถ้าบอกทายยศศักดิ์ทายความยศศักดิ์หรืออำนาจเนี่ย ก็ให้ดูอาทิตย์
ค่ะ
เพราะอาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปะเป็นนิดเนี่ยมันไม่มีแรงครับ เรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอะไรก็ไว้กันก่อนแล้วเราเก็บไว้ทีหลัง
อืม ค่ะ
นะครับก็มีมีพุธพุธดาวพุธขึ้นพุธมาอยู่ในเรือนร่วมร่วมราศีด้วย
ค่ะ
ก็ทำให้มีการพูดมีสัญญามีมีความสั่งอะไรที่ประเภทออกมาเพี้ยนๆนะฮะนะครับเพราะเป็นเป็นพินทุอยู่ในเรือนพินทุบาท
ค่ะ
ในดาวราหูกับดาวอังคารเองก็ไปอยู่เรือนมรณะฉะนั้นดาวใหญ่ๆทั้งหมดมันบีบดวงเมืองให้ให้มีปรากฏการณ์บ้าๆบอๆที่ออกมาอย่างทุกวันนี้ก็ถือว่าบ้าๆบอๆเลยนะฮะ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
อ้าวอยู่ๆก็บอกเฮ้ยไม่มีอำนาจอะไรทำนองนี้นะฮะ
นั่นน่ะสิคะ
ครับผม มันเกิดอะไรขึ้นแต่สำหรับถ้าเราพูดถึงกระบวนการยุติธรรมอันนี้นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นได้ว่ามีศาลยุติธรรม
ค่ะ
นะ ศาลปกครอง
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
กกต
อืม
ปปช สตง ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับอัยการสูงสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรรมการสิทธิมนุษยชน
ค่ะ ค่ะ
คือสรุปแล้วคนกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ย
องค์กรอิสระทั้งหมด
องค์กรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศ
ยุติธรรมอืม
นะครับแต่กระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้เขาบอกว่าองค์กรพวกนี้ เป็นองค์กรที่ทำให้คุณทักษิณเนี่ยไม่มีแผ่นดินอยู่
อืมเป็นเพราะว่า
ทำให้ตระกูลชินวัตรเนี่ยต้องตกเป็นจำเลยมากมาย
ค่ะ
ทำให้นักการเมืองหลายๆคนเนี่ยต้องออกจากตำแหน่ง
ค่ะ
พรรคการเมืองถูกยุบถูกอะไรทั้งหมดเลยสรุปว่าเป็นความเลวร้ายของคนกลุ่มนี้
อืม ขององค์กรเหล่านี้
แต่ พอเราเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูมาพอ grouping แล้วเนี่ยรวมคนกลุ่มนี้เข้าไปแล้วก็ก็คือกระ อำนาจตุลาการของแผ่นดิน
ค่ะ
ทีนี้เราก็กลับมาดูอีกทีว่า เอ๊ะอำนาจที่อำนาจตุลาการเนี่ยมันอยู่ในอำนาจอะไรคืออำนาจอธิปไตยของรัฐ
อืม
อำนาจอธิปไตยของรัฐก็มีบริหาร
ค่ะ
ก็คือรัฐบาล
อืม
นิติบัญญัติก็คือสสสวนะครับแล้วก็ศาลยุติธรรมกับกระบวนการตรงที่เมื่อกี้เรายกชื่อมันทั้งหมดเนี่ย
นิติบัญญัติ รัฐสภา ค่ะอืม ค่ะ องค์กรอิสระทั้งหมด
สามองค์กรเนี่ยนะสององค์กรเนี่ยเบ็ดเสร็จไปแล้วโดยภาคการเมือง
ค่ะ
คือบริหารกับ นิติบัญญัติ
นิติบัญญัติ
เหลืออย่างเดียวคือตุลาการ
ค่ะ
ตุลาการตอนนี้ก็จะมีการพยายามที่จะล้มระบบตุลาการให้ได้
อืมเบ็ดเสร็จไปแล้วนี่ท่านหมายความว่าถูกล้มเบ็ดเสร็จไปแล้ว
ระบบตุลาการกระบวนการยุติธรรมให้ได้ ครับผม
อืม
ตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือ ตุ ตุลาการเนี่ยหรือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยทำยังไงให้มีการล้มไป
อืม
คือถ้าล้มทั้งสามขานี้ได้นะฮะ
ค่ะ
ล้มสามขานี้ได้เนี่ย มันก็จะเกิดการเผด็จการขึ้นมา โดยคนที่มีอำนาจที่รวมสามอำนาจนี้ไว้ได้
อืม ที่ล้มทั้งสามอำนาจนี้แหละ
ฉะนั้น การสถาปนารัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งมีการปกครองในประเทศในรัฐธรรมนูญซึ่งมีประธานาธิบดีจะเกิดขึ้นได้ถ้าล้มสามองค์กรนี้
อื
วันนี้ไปแล้วสอง
ม ค่ะ
เหลือหนึ่ง
ค่ะ
เหลือหนึ่งก็โยกฮะโยกไปเรื่อยๆโยกไปเรื่อยๆคอนไปเรื่อยๆนะครับแต่แต่แต่อย่าลืมนะครับว่า
อืม
ระบบ อำนาจตุลาการเนี่ย
ค่ะ
หรือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยของไทยเนี่ย เชื่อมโยงและผูกติดกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม ค่ะ
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นองค์กรเดียวเป็นเป็นอำนาจเดียวนะครับที่ที่ยังมีการ ทำในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ อืม
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องโยกองค์กรนี้ล้มลงให้ได้ที่การโยกล้มไม่ได้ก็คือต้องโยกสถาบันให้ลงให้ได้
ค่ะ อืม
ฉะนั้นกระบวนการก็เริ่มนะฮะผมบอกว่าประชาชนผู้ชมรายการนี้ต้องต้องตั้งสติดีนะครับว่ามีการจ้วงจาบสถาบัน
ค่ะ
มีการทำให้องค์กรอิสระองค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ย
สั่นคลอนอืม
อ่อนแอลงทั้งหมด